จะดูอะไรวะ ก็มีกางเกงในสีแดงลายจุด
พี่อันไม่ได้
มันมีตัวหนึ่งที่พี่ว่ามันสวยแต่ว่าพี่ไม่รู้มันแพงอะไร แต่สิ่งที่บ้ากว่าก็คือ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณแพงเพราะอะไร แล้วคุณซื้อมาทำไม เพราะมันไม่มีเหตุผลที่จะแพงเดี๋ยวจิบให้ดู Dolce Gabbana
โอ้
ตัวนี้ในช็อปที่พารากอนขาย สองแสนเจ็ดหมื่น
อืม
แพงมาก ตัวเดียวในประเทศไทย
ว้าว พี่อันคะ
อืม มาเอาสป่านนี้
ขอโท ษ มันฝนตกค่ะ
น้องพีทครับ ดูสิเพื่อน daddy มาแล้ว น้องพีทรู้ไหมเขานัด daddy กี่โมงลูก เขานัด daddy สิบเอ็ดโมงลูก แล้วเขามากี่โมงลูก เขามาเที่ยงครึ่งลูกอืม
น้องพีทอย่าทำตาม
เขา late ชั่วโมงครึ่งเอง
แต่พี่อันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
เอาก็ฉันไม่รู้เธอจะมาไหมเธอจะให้ฉันใส่เต็มคราบแล้วนั่งเล่นอยู่
อ่ะอ่ะนี่ไงนี่เดี๋ยว เดี๋ยวหนูถ่ายพี่อันตอนนี้เลยจะได้มีฟุตเก็บตั้งแต่เปลี่ยนชุดเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเลือกชุดกันเลย จะได้ เอ๊ะ
ดูสิมันเหมือนของปลอมเลยมันเหมือนใส่ถ่านเลยอะจริงๆแล้วเหมือนแบบตอนตอนเขาเกิดนะเหมือนแบบเหมือนหมอตัดโครโมโซมร้องไห้ทิ้งอะไม่เคยร้องไห้เลย
จริงหรือเปล่ามองหน้า daddy
จริงๆถ้าใครทำหนูร้องไห้ได้คือแบบ ที่สุดของโลกแล้วยิ้มทั้งวันแล้วก็มองหน้าอย่างเงี้ยมองหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มแล้วถ้าเขาดีดๆอย่างเงี้ยแปลว่ากำลังมีความสุขนะ
อารมณ์ดี
แปลว่ากำลังมีความสุขลุกไหมลุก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 โชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยพลิกตัวได้แล้วนะ ลุกเร็วอ่ะจับแบบมือลุกลุก ลุกหนึ่งสองสามฮึบฮึบอึบโอ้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  อ่ะอยากยืนต่อใช่ไหมอยากยืนต่อใช่ไหมรู้นะจะอวดจะอวดจะอวดยืนต่อยืนต่อหนึ่งสองสาม ฮึบ อืม ยิ้มเห็นไหมภูมิใจหนูภูมิใจหนูหันมองหน้าทุกคนหน่อยลูกหนูหันมองหน้าทุกคนหน่อยลูก หันมองหน้าทุกคนหน่อยลูก หนูโชว์คอลลาเจนของหนูหน่อยลูก นี่คือคอลลาเจนคุณภาพจริงๆดูสิ มันไม่มีรอยยับรอยย่นอะไรเลยอ่ะ เราจะไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์แค่ไหนก็ไม่ตึงเท่านี้นะ อยู่ได้ทั้งวัน ออยู่กับลูกทั้งวัน เห็นไหมยิ้มอีกแล้วเห็นไหม ยิ้มทั้งวัน ตอนตีสามหลับนะแอะเงี้ยร้องนะเด็กคนอื่นร้องใช่ไหมน้องพอก็ร้องนะเขาร้องแค่นี้แอะพี่เดินไปถึงปุ๊บว่าตื่นหิวนมฮะชะโงกหน้าไปปุ๊บยิ้มเลย ไม่เคยร้องไห้เลยพี่มีบุญมากจริงขอบคุณนะลูก
เลี้ยงง่ายมา ก
พูดจบเดี๋ยวร้องใส่ด้วยสิ ยิ้มอีกแล้วอ่ะหนูยิ้มตลอดเวลาเลยอ่ะ
แต่พี่อัน
นี่คือเหตุผลที่ผมไปทำงานสายบ้างแต่ผมไม่เคยสายขนาดหนึ่งชั่วโมงครึ่งเหมือนกับที่เรานัดกันวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
ไปค่ะพี่อันเราใส่มาชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะพี่อัน
มาทำเป็นเร่ง ห้องรกมากสารภาพจะตามเข้าไปดูเลยเหรอ
ใช่ได้อีกหนึ่งคอนเทนต์เลยไหนๆก็มาสายแล้ว
นี่คือพี่ไม่ได้เก็บห้องเลยนะนี่ไม่ได้มีการโกหกว่าไม่ได้เก็บแต่จริงๆแล้วเก็บแต่นี่คือไม่ได้เก็บอย่าให้เมียเห็น <laughs> มีคนส่งดอกกุหลาบมาให้ดูดิ ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะนี่คือดอกกุหลาบนะกุหลาบสดนะอยู่เนี้ยส่งมาให้เฉยๆแล้วบอกช่วยรีวิวหน่อยนี่ยังไม่มีเวลารีวิวเลยเดี๋ยววันนี้เสร็จงานเดี๋ยวไปกินข้าวกับพวกหนูเสร็จแล้วกลับมา ถ้ากุหลาบเหี่ยวความผิดหนูจะดูอะไรวะ จะดูกางเกงในเหรอ
ยังพี่อั๋นวันนี้พี่อั๋นจะใส่อะไรออกไป
กางเกงในกางเกงในของผมจะอยู่ในนี้นะฮะก็มีกางเกงในสีแดงลายจุด
พี่อั๋นไม่ได้
สมัยแต่งงานใหม่ๆ
พี่อั๋น หนูว่าคอนเทนต์นี้น่ะขึ้นสิบแปดบวกลบกว่า editor นะคะขึ้นแจ้งเตือนให้ด้วย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
วันนี้จะใส่ชุดไหนไปเหรอ
ใช่ปกติเห็นพี่อั๋นนึกถึงแจ็คเก็ตหนูอยากรู้ว่าปกติอะอยู่วันนี้มีมีแจ็คเก็ตไหมคะที่คิดไว้
วันนี้จะใส่เสื้อเชิ้ตขาวตัวนี้คือเมื่อ
เชิ้ตขาวเหรอ
ไปรายการมาแล้วมันใส่แค่แบบสิบห้านาทีอ่ะพี่ก็ยังไม่อยากซักเข้าใจว่าพี่ก็ถอดผึ่งไว้จริงๆพี่มีเครื่องอบไอน้ำด้วยนะที่แบบไม่ต้องซักแต่แค่อบเฉยๆอย่างเงี้ย เอาไว้จะรีวิวให้ดูมันเป็นสิ่งที่ต้องมีมากๆขอบอกแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่เสื้อเชิ้ตขาวตัวนี้แล้วก็กางเกงตัวนี้ไม่มีอะไรเลยก็คิดว่า จะใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ละกัน นี่ได้เป็นของขวัญวันเกิดคุณเมียซื้อให้นะจ๊ะ แอบอวดนิดนึงวัวซาเช่ตายแล้วเธอมาจากข้างหลังเลยเหรอพี่อ่านจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะจริงๆไม่ค่อยอยากพูดราคาเลยมันดูแบบเหมือนขี้อวดอะแต่ว่า
พี่อั๋นบอกบอกบอกหน่อยสักประมาณ
ขอให้ทุกคนผ่านเรื่องความขี้อวดในชีวิตพี่ไปเลยนะพี่ปูนนี้และพี่ทำงานมาขนาดนี้แล้วพี่คิดว่า พี่ก็ควรจะมีปัญญาซื้อนะไม่ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแล้วพี่ก็ไม่ได้ใส่อวดใครนี่แก้ตัวเต็มที่เลยนะใส่เพราะชอบเพราะมีความสุขนะแต่จำไม่ได้ว่ะแต่พี่ว่าน่าจะ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณให้หนูหน่อยเลขกลมๆเลขกลมๆอ่า
ห้าหมื่นอะ พี่ว่าหน้าเต็มประมาณเนี้ยเต็มที่ห้าห้าหกหมื่นแถวเนี้ย บวกลบ พี่ไม่แน่ใจนะแถวแถวนี้แต่ถ้าเกินนี้พี่ว่าไม่น่าซื้อพี่คิดว่าพี่ไม่น่าซื้อและพี่คิดว่าพี่จ๋าก็ไม่น่าซื้อเพราะพี่คิดว่าแค่นี้ก็ บ้าแล้ว แต่ว่าพี่เป็นคนใช้ของ ทนมากเพราะพี่เก็บของดีมากนะเสื้อพี่ ใส่หลายตัวแบบยี่สิบสามสิบปียังอยู่แล้วก็เรารูปร่างไม่เปลี่ยนเราดูแลตัวเองแบบนี้แล้วออกกำลังกายเล่นกล้ามหรืออะไรต่างๆพี่ก็ไม่เล่นใหญ่เพราะพี่กลัวพี่ใส่เสื้อพี่ไม่ได้เพราะเสื้อพี่แพงพี่ก็จะคีปรักษาแบบเอวเท่าเดิม ทุกอย่างตัวเท่าเดิมเงี้ยเพื่อให้มันพยายาม ใช้ของเดิมได้เปลือง
เมื่อกี้พี่อั๋นบอกว่าถ้าแพงกว่านี้ซื้อก็บ้าแล้วแล้วตัวไหนบ้าสุดที่พี่เคยซื้อมา
มันมีตัวหนึ่งที่พี่ว่ามันสวยแต่ว่าพี่ไม่รู้มันแพงอะไร แต่สิ่งที่บ้ากว่าก็คือถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณแพงเพราะอะไรแล้วคุณซื้อมาทำไม <laughs> เพราะมันไม่มีเหตุผลที่จะแพงเดี๋ยวจิบให้ดูแล้วทุกคนจะต้องงงว่า แพงอะไรอ่ะแพงตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปหาก่อนนะพี่ไม่รู้พี่หาเจอเปล่า
A few moments later.
อืมกลัวหาไม่เจอจังเลยกลัวเอาไปเก็บข้างบนน่ะ ข้างบนมีอีกห้องนะจ๊ะขอบอก
อันนี้ยังมีอีกเหรอคะ
จริงๆข้างบนมีอีกห้อง อ่ะตัวนี้ก็แพงมาก ถ้าพูดถึงความแพงนะ แต่ตัวนี้ไม่โง่ ตัวนี้ไม่โง่ ตัวนี้ไม่ได้รู้สึกโง่ แต่หยิบให้ดูว่ามันแพงเฉยๆยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ พอบอกแล้วพี่ไม่ได้ซื้อเพราะยี่ห้อ พี่ซื้อเพราะพี่ชอบ เป็นพันแพงเพราะมันเป็นเสื้อหนัง แล้วมันมันทุกอย่างมันเปิดออกมาได้หมดเลยแล้วซิปเป็นทอง มันก็จะแยกเงี้ยไอ้นี่รูดออกมามันก็แยกได้หมดเลยเป็นเสื้อหนัง ตรงนี้มีปกข้างนอกว่ามีแหย่ข้างนอก มีแบบข้างใน
หนูอยากรู้จังเลยว่าคำว่าแพงของอั๋นภูวนาทอ่ะมันต้องเท่าไหร่
สวยมากพี่ชอบ ตัวนี้ก็หกหลัก
อืม
หกหลัก แต่แต่เสื้อหนังมันก็มันจะค่อนข้างแพงถ้าเป็นของต่างประเทศ ด้วยเหตุผลว่าพูดตรงๆ พี่คิดว่าแพงจริงๆ คือ หนึ่ง ค่าดีไซน์เขา ค่า craftsmanship คือค่าค่าคนงานเขาแพง อันที่สองพอมาเป็นหนังหรือขนสัตว์ คุณจะต้องเสียภาษีบาป เข้าใจปะมันเลยแพงอ่ะตัวนี้ก็โง่ นี่คือรายการโชว์โง่เหรอ เรียกว่าอั๋นว่าต้องลองไม่ใช่เหรอทำไมเป็นรายการโชว์โง่อ่ะตัวนี้ Dolce Gabbana
โอ้
ปักมือ
ปากตาเหลือกนะคะ
ปักมือ Dolce Gabbana ตัวนี้ในช็อปที่พารากอนขาย สองแสนเจ็ดหมื่น
อืม
แพงมาก
ได้ใส่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ใส่ใส่ไป
พี่เอารถมาใส่หนึ่งคัน
ใส่ไปเป็นพิธีกรเปิดงานเทศกาลดอกไม้บุรีรัมย์
มัน
ซึ่ง
ก็ตรงคอนเซปต์อยู่
รับค่าตัวแล้วยังไม่ได้เสื้อเลย
เพราะฉะนั้นรู้ว่าจ้างงานพี่อั๋นอะคุ้มแน่นอน
ถูกเพราะว่าเป็น
แค่ค่าชุดก็เกินแล้วกินขาด
MC เสื้อแพงโอ้ย
แล้วพี่อั๋นใส่เสื้อแพงตลอดเลยปะคะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เน้นว่าต้องซื้อแพงอ่ะ
แล้ว แล้วแบบไหนที่พี่อั๋นคิดว่าเอ้ยอันเนี้ยคุ้มไม่แพงแต่ว่าได้ใส่บ่อยได้ใช้จริง
แถวๆนี้มั้งอย่างตัวนี้ก็ไม่ได้แพงนะตัวนี้ Zara เห็นไหมพี่ไม่ได้ซื้อของยี่ห้อทั้งหมดอย่างอันเนี้ย Zara ก็พอพี่ใส่มาพี่ชอบว่ะพี่แบบมันใส่ง่ายดีเป็นยีนแล้วสีก็สวยด้วยก็เลยซื้อทุกสีเลย
ทางแก้ปัญหาของอั๋นภูวนาท
ใช่อ่ะถ้าสมมติว่านึกสีอะไรไม่ออกก็เอาสีนี้อันนี้เคยไปใส่ไปทำพิธีกรลาแมสีลาแมไหมล่ะอ่าอันนี้ก็อมชมพูที่แบบชมพูคลาสสิกหน่อยแล้วก็มีเขียวกับครีมอย่างเงี้ยพี่ซื้อทุกสีจริงๆเพราะว่าชอบแล้วก็เป็นเสื้อสิ้นคิดเข้าใจไหมใส่เสื้อยืดสีอะไรก็ได้ตัวหนึ่งแล้วก็หลับหูหลับตาใส่ตัวนี้คุมขึ้นมาปุ๊บมันก็ดูเป็นผู้เป็นคนแล้วมันก็เป็นแบบ oversize หน่อยอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าเพิ่งซื้อปีนี้ก็ไม่มีก็ไม่ได้มีอะไรฟู่ฟ้าอีกแล้วเห็นไหม
อันนี้ตัวล่าสุดเลยปะคะ
เกือบเกือบล่าสุดตัวนี้ของ Balmain คอลเลกชันล่าสุดเลยกดเข้าไปในเน็ตก็ยังเจออยู่จริงๆมันมีกางเกงเข้าเซ็ตกันด้วยแต่ว่ากางเกงใส่แล้วเหมือนกับว่าพี่จะไปขี่มอเตอร์ไซค์พี่ก็เลยเขินพี่ก็เลยคิดว่าพี่เอาแค่แจ็คเก็ตอย่างเดียว
แล้วแจ็คเก็ตพี่ตัวนี้นี่
สองพันห้าร้อยเหรียญขอตอบเป็น
ขอตอบไปเรียน
ยู เอส ดี
พี่ตีเป็นเงินไทยให้กลมๆให้หนูได้ไหม
สองพันห้าร้อยเหรียญถ้าเอาก็ตีแค่สามสิบก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน เอาไม่ดีใช่
อ่า
เจ็ดหมื่นห้าพัน โอ้ตายแล้วตกใจเหมือนกันเนาะ
พี่แปลงปุ๊บพี่จะตกใจทันที
เออพี่ก็ตกใจเหมือนกันน่ะตัวนี้ของ Alexander McQueen ก็ราคาใกล้ๆกัน โง่เนอะโง่ว่ะพอคิดอย่างนี้ยิ่งแบบ กรุณาใช้วิจารณญาณในการใช้เงินแต่พี่อั๋นไม่ได้ซื้อทีเดียวพี่ค่อยๆซื้อ แบบ สมมุติว่าสองเดือนตัวอะไรเงี้ยคือแบบเราให้โควต้ากับตัวเองว่า ฉันทำงานแค่ไหนฉันให้อะไรอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่เน้นจำนวนนะฮะพี่ไม่เน้นจำนวนพี่ที่เห็นเนี่ยคือมันเป็นของที่จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังใช้ได้มันก็เลย ดูเยอะ
ตัวไหนที่พี่อั๋นแบบรักสุดเลยในตอนนี้ช่วงนี้อินกับตัวนี้มาก
รักสุดเลยก็ตัวตัวที่เดี๋ยวจะใส่นี่แหละเพราะว่าพี่จ๋าเพิ่งให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วยังไม่เคยใส่เลยนะนี่คือครั้งแรกที่ผมใส่นะ
อ่าเดี๋ยวจะใส่
แล้วก็อีกตัวตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อันนี้ก็ได้เป็นของขวัญวันเกิดได้มาพร้อมกันเหมือนกันนะแต่อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะ ก็เรียบๆแต่ว่ามีความดัดจริตของความเป็นเวอร์ซาเช่นิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยมีแบบแค่นี้แต่พี่ไม่ชอบความเยอะๆแล้วก็ไม่ชอบ พี่ไม่โดยส่วนตัวนะฮะสไตล์ก็คือจะไม่ใส่ อะไรที่มียี่ห้อเต็มอกเข้าใจปะพี่รู้สึกว่าแบบฉันไม่ได้เป็นบิลบอร์ดโฆษณานะเว้ยอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ฉันก็ไม่ได้ว่าเธอนะใครอยากใส่ก็ใส่ไปก็สุดแท้แต่ใจเธอก็แล้วกัน
หนูขอตัวสุดท้ายแล้วให้พี่อั๋นป้ายยาหนึ่งตัวแนะนำเลยว่าซื้อตามพี่อั๋นได้ตัวนี้คุ้มสุดป้ายยามันเลยแบบหนัก
ปัญหาก็คือมัน must have ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้ามัน must have ไม่ได้เพราะว่ามันมันหาไม่ได้ไง มัน
ๆงั้นเราเอามาอวดให้เขาอยากได้เล่น
มันจะดูธรรมดาแล้วทุกคนจะไม่เข้าใจพี่หรอกว่าแบบมัน a must have ยังไงแล้วมันมันอาจจะเป็นไอเทมธรรมดาก็ได้แต่มันก็ธรรมดาคือมันใส่ได้บ่อยๆจริงๆอืม
ๆใช่ มีติดตู้ไว้กันตายยังไงก็รอด
เอามีติดตู้ไว้กันตายถ้าเป็นเอาแค่ยีนนะไม่เอาสูทแล้วนะ
เอาแค่ยีนก็ได้ค่ะ
ก็เรียบไหมล่ะแล้วก็มีแค่นี้ก็คือของ Christian Dior แค่นี้เองก็ ก็เรียบอ่ะ
การป้ายยาของพี่อั๋นก็ยังเป็น
ก็
Dior
ก็ยังเป็นแต่ก็เรียบอ่ะพี่ก็เลือก Dior ที่เรียบที่สุดไม่มีแบบ พางมีแบบยี่ห้อใหญ่ๆใส่อะไรเงี้ยแล้วมันมันไม่เหมือนนะคุณต้องลองใส่อ่ะคุณดูดิคุณดู pattern ดิคุณดูความเนียบของมันมันไม่มัน มันมันไม่เหมือน แจ็คเก็ตยีนที่ทั่วไปมันใส่ขึ้นมาแล้วมันแบบ ว้าวมันมีมันมีทรงมันมีอะไรต่างๆแบบนี้ของมันอยู่
ตัวนี้พี่อั๋นได้มานานหรือยังอะคะ
ตัวนี้ซื้อเองนะจ๊ะก็สองปีแล้วมั้ง
เลขกลมๆให้หนูเท่าไหร่
น่าจะสี่ห้าหมื่น
อ่า
แต่พี่ว่าพี่ซื้อที่ปารีส อ่ะมาดูตัวที่ซื้อแล้วยังไม่เคยใส่ดีไหม
ได้
ได้ค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่เสียใจที่ซื้อนะเหมือนแล้วรอโอกาสพิเศษแล้วมันยังไม่มาถึงแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากอีกแล้วล่ะแต่มันก็แบบ
อ๋อ
อ๋องานปาก
พี่ก็ชอบอ่ะ แม็คควีนตัวนี้เป็นแสนเลยอ่ะ
โอ้
ตัวนี้เป็นแสนเลยอ่ะ
น้องเขาพิเศษยังไงคะ
ก็ แหมปักซะ เฟื่องฟูขนาดนี้ไม่พิเศษหรอ แต่พี่ก็จริงๆมันมีเป็นสูทกับมีเป็นแจ็คเก็ตด้วยแต่พี่เบื่อสูทดำเพราะสูทดำมีเยอะก็เลยเลือกเป็นแจ็คเก็ตแล้วมันเนียบมากมันแบบ เป๊ะปังมาก ก็ยังอยู่ในสภาพพร้อมขายนะ ไม่ได้สภาพพร้อมใช้นะ สภาพพร้อมขายซื้อมา
สามารถ inbox มาได้
หาไม่ได้แล้วนะ พวกนี้หาไม่ได้แล้วนะ
เปิดเช่าไหมคะเนี่ย
เปิดเช่าค่ะพี่อัน
ก็ถ้าใครจะเช่าก็ยังไง ทิ้ง ข้อความไว้ทางด้านล่างนะครับ ยินดีก็ณวันนี้ก็ต้องหารายได้เพราะว่าค่าเทอมลูกแพงจ้ะจริงๆตัวนี้ก็ยังไม่เคยใส่เพราะไม่รู้จะใส่ไปไหนแต่ชอบมาก
พี่อันเป็นผู้ชายเรียบๆไง
ชอบมากตัวนี้หายากมากแต่หนูจะต้องไม่เข้าใจพี่แน่ๆเลยถ้าหนูเห็นนะชุดหมีน่ารักมากเลยนะตัวนี้เป็นหนังแท้
คะ
อันนี้ของ Burberry Runway
อ่า
ตัวนี้ต้องสั่งมานะมีตัวเดียวในประเทศไทย
ว้าว
แต่เรียบภูน่าเป็นคนเรียบๆเชื่อเถอะนี่ยังไม่ได้ใส่เลยเพราะว่า ไม่รู้จะใส่ไปไหน
ตัวเดียวในไทยนี่เขาราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้ไม่น่าจะแพงมากพี่อั๋นคิดว่าตัวนี้ไม่เกินสี่หมื่น
อ๋อ
ตัวนี้ไม่เกินสี่หมื่น
แต่ตอนนี้หนูอยากให้พี่อั๋นน่ะใส่เวอร์ซาเช่ตัวนี้
ต้องไปแล้วใช่ไหมโอเคได้จ้ะ
<laughs> อยากให้พี่อั๋นน่ะใส่เวอร์ซาเช่ตัวนี้แล้วเราก็พร้อมออกจากที่นี่กันค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่อั๋นรีบไปแต่งตัวนะครับ ย้ำอีกทีนะพี่อั๋นไม่ได้ซื้อแต่ของแพงนะครับของที่พี่ซื้อคือของที่พี่ชอบ ซึ่งของที่พี่ชอบพี่ไม่สนถูกหรือแพงถ้าชอบก็คือซื้อแค่นั้นเองแล้วก็เก็บอย่างดีแล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรแบบที่เรารู้สึกว่าเราเกินตัวก็ค่อยๆทยอยทยอยซื้อแก้ตัวละล่ำละลักเลยทีเดียวเดี๋ยวจะรีบแต่งตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวถืออันนี้ไปกินข้าวด้วยดีไหมเนี่ยนี่กระเป๋านะ
กระเป๋าของวันนี้เหรอคะพี่อั๋น
<laughs> คงไม่ได้ถือไปหรอกแต่มันเป็นกระเป๋าอะดูสิคือพี่สั่งของมา แล้วเขาให้มาพร้อมกับของเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยก็ได้ Poo Plus อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก Plu Cow ซึ่งดีมากอ่าเป็น Poo Plus ของยี่ห้อ Sensora Sensora เป็นยี่ห้อของนี่อังกฤษตางูมันเป็นยี่ห้อเดียวกันและอังกฤษตางูคือของอังกฤษจริงๆนะอยู่ในประเทศไทยมากว่าเจ็ดสิบปีตัวนี้มันเสริมพวกภูมิคุ้มกันต่างๆกินวันละสองเม็ด แล้วคือไม่อยากจะพูดมันจะดูเคลมแรงแต่เหมือนแบบมันมันจะไม่ค่อยป่วยเข้าใจไหมภูมิพงภูมิแพ้พี่อั๋นเคยเป็น seb derm คือหน้าเนี้ยเป็นผื่นลอกแบบหนังหนังฟังดูน่ากลัวนะหนังมันลอกแบบเป็นสะเก็ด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 อย่างเงี้ยแล้วก็แบบทาครีมก็ไม่หายอย่างเงี้ยไปหาหมอหมอบอกว่านี่คือการเป็น seb derm เรียกว่าผิวหนังอักเสบอาจจะอักเสบเพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า อักเสบเพราะนอนไม่พออักเสบเพราะอุณหภูมิอักเสบเพราะภูมิแพ้อะไรก็ไม่รู้มียามาทามันก็ดีขึ้นส่วนหนึ่งแต่แป๊บหนึ่งมันก็มาแต่ว่าตัวเนี้ยตั้งแต่กินอ่ะไม่รู้บังเอิญเปล่าแต่มันก็ยังไม่เป็นเก็บอยู่ในนี้เฉยๆพอเขาสั่งมาแล้วเขาใส่มาอยู่ในนี้แล้วพี่บอกเอ้ยน่ารักมากเลยเขาบอกว่าเนี่ยบางคนเนี่ยสามารถแบบใช้เป็นกระเป๋าได้แต่ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะกับสไตล์พี่นักสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็น่ารักดีแต่คงจะไม่ได้ถือไปวันนี้เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวกันไปออกไปออกไปไปไปเร็วเร็วไปให้หมดไปให้หมด
เจอกัน อี พี หน้ากับ
อันว่า ต้องลอง บ๊ายบาย
รายการเราเร็วจริงบ๊ายบายค่ะ
และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับช่องนี้เลยอั๋นภูวนาททุกรายการสนุกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอั๋นว่าต้องลองหรือรายการอื่นๆด้วยนะฮะแล้วเราเจอกันใหม่นะครับส่วนอั๋นว่าต้องลองเจอกันทุกวันเสาร์ที่สองและสี่ของเดือน สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้ ลองดูไม่ใส่ผักลองดูอย่าด่านะแต่นี่คือวิธีการกินเกี๊ยวแบบพี่ นุ่มกว่านี้ก็เละแล้วนี่คือ perfect แค่นี้ก็ไม่ต้องเคี้ยวแล้วอ่ะนี่ดูนี่ คุณต้องเอาข้าวเหนียวออก แต่เราก็ต้องตัดใจบ้าง
พี่อั๋นน่าจะทำร้ายจิตใจคนดูพอสมควรกับการที่เอาแป้งออก